Alpha Air วี เอส Aldebaran ตัวไหนใช้ดี ตัวไหนใช้สนุก ตัวไหนคุ้มสุด ตัวไหนทน ตัวไหนน่าใช้ ตัวไหนตีเหยื่อเบาได้ดี วันนี้คลิปนี้มีคำตอบครับผม body body และรูปร่างก็ลักษณะก็ Aldebaran เนี่ยตัวใหญ่กว่านะครับ ตัวใหญ่กว่า Alpha เนี่ยจะตัวเล็กกว่านะครับ Alpha จะตัวเล็กกว่า spool ของ Alpha จะเล็กกว่านิดนึงนะครับ ด้านหน้า อ่าสองตัวนี้เป็นรอกคนละค่ายนะครับ ฝั่งนี้เป็นของ Shimano ฝั่งนี้เป็นของ Daiwa นะฮะ นี่นะครับ ลักษณะงานก็ สวยทั้งคู่นะ กินกันไม่ลงนะครับ เรื่องความสวยนะครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่ สำหรับการ รูปร่างหน้าตานะครับ สำหรับแขนนะครับ แขนของ Aldebaran จะยาวกว่าประมาณ ห้า มิลนะครับ แล้วก็ของ Alpha Air เนี่ยจะ สั้นกว่า ประมาณ ห้า มิลนะครับ Star Drag ต่างๆนะครับ ของ Aldebaran ก็จะออกมาแขนได้เป็นอลูมิเนียมเงาเงา Star Drag ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่นะสวยๆนะ ส่วนของ Alpha Air จะเป็นซีออนเพื่อลดน้ำหนักนะครับ ก็ งานฝาปรับคอนก็ออกมาสวยๆหน่อยนะครับ มาดูน้ำหนักตัวนะครับ น้ำหนักตัวเนี่ย เดี๋ยวเราชั่งกันดูนะ น้ำหนักตัวของใครจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ มาเริ่มกันที่ Alpha Air นะครับ Alpha Air เนี่ย หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กรัมนะครับ ส่วน Aldebaran นะฮะ Aldebaran เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก กรัมนะครับ มาดูที่ spool นะครับ หัวใจสำคัญของการตีเหยื่อเบานะฮะ ระบบหน่วงของสองตัวเนี่ย ของ Aldebaran จะเป็น เม็ดลานะครับ เม็ดลา แล้วก็ ส่วนของ Alpha เนี่ยจะเป็นถ้วย เอช วี นะฮะ เป็นถ้วยหน่วงนะครับ ของ Alpha Air เนี่ยจะตัวเล็กๆจิ๋วๆนะครับ Aldebaran เนี่ยจะ ขอบ spool เนี่ยจะกว้างกว่า เพราะว่าไซส์ spool ของ Aldebaran เนี่ยจะใหญ่โตกว่านะครับ มาดูน้ำหนักของ spool ของ Alpha Air นะครับ หนักอยู่ที่ แปด กรัมนะครับ แปด กรัมนะ มาดู spool เอ็ม จี แอล ของฝั่ง Aldebaran นะครับ เอ็ม จี แอล เนี่ยหนักอยู่ที่ สิบสอง กรัมนะครับ Aldebaran เนี่ยแกน spool เขาเนี่ยจะเป็นแบบยาวๆนี้นะครับ แบบยาวๆเนี่ยนะครับ เป็นแกนแบบยาวๆ ส่วน Alpha Air ก็เป็น แบบไม่มีแกนนะนี่ไม่มีแกนยาวๆยืดออกไปนะครับนี่นะครับ แกนยาวๆเนี่ย ไม่เหมาะที่จะเอาไปอัดงานใหญ่ๆนะครับนี่นะ นี่นะครับ เพราะว่าผมเคยเจอมาแล้วนะแกนมันคดนะครับ งัดต่อคดนะไม่ได้โดนปลาคดนะครับนี่นะระวังกันด้วยนะครับมาดูกำลังเบรกนะครับลำเบรกกำลังเบรกของ aldebaran เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลนะครับกำลังเบรกของ Alpha เนี่ย จะอยู่ที่ สามจุดห้า กิโลนะครับการตีเหยื่อเนี่ย aldebaran เนี่ยจะทำได้ดีในเหยื่อที่ สี่ถึงห้า กรัมนะครับ สี่ถึงห้า กรัมขึ้นไป ส่วนของ Alpha เนี่ย เหยื่อ สอง กรัม สาม กรัม สาม กรัมก็ทำได้ดีมากนะครับ สาม กรัมก็ทำได้มี สาม กรัม สี่ กรัมก็ทำได้ดีมากนะครับ การตีเหยื่อเบาเนี่ยสำหรับใครที่ชอบตีเหยื่อที่มีน้ำหนัก สี่ห้า กรัมประมาณนี้ก็แนะนำเป็น aldebaran ก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ ตีเหยื่อที่เบากว่านั้นมาอีกก็แนะนำเป็น Alpha Air นะครับ Alpha Air มี ระบบหน่วงแม่เหล็ก ระบบหน่วงแม่เหล็กก็ จะ control คุมฟู่ได้ดีกว่านะครับคุมฟู่ได้ดีกว่าเม็ดลานิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็น aldebaran ตัว บี เอฟ เอส นะครับที่เป็นหน่วงแม่เหล็กก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ มาดูต่อเรื่องความจุสายนะครับความจุสายของ Alpha Air เนี่ยจะจุสายได้ค่อนข้างน้อยนะครับ พี อี ศูนย์จุดแปด เนี่ยได้ประมาณ สี่สิบห้า เมตรเองนะครับก็จุสายได้เรียกว่าน้อยมากนะครับ ก็ต้องลดลงเป็น พี อี ศูนย์จุดห้า อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับงานเบาๆ อาจจะเล่น ตัวใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะว่า สายมันเล็กมากนะครับผิดคิวอาจจะทำให้สายขาดได้นะครับนี่นะ แต่ว่ารองรับเหยื่อเบาได้ดีกว่านะครับ แต่น้ำหนักตัวของเขาก็เยอะกว่า aldebaran นะแต่ว่า spool เนี่ยรองรับการตีเหยื่อเบาได้ดีกว่านะครับแล้วก็ T-wing ที่เป็นข้อดีของเขาคือกว้างนะครับแล้วก็ปล่อยสายได้รวดเร็วสายไม่กระจุกตัวนะครับเวลาตีออกไปนะ สายวิ่งผ่านไป ถ้า เป็นรูเล็กๆเนี่ยสายกระจุกตัวก็จะมีการ ระหว่างตีไปสายก็จะม้วนม้วนม้วนตรงนี้ก่อนนะครับ spool ปั่นไปแต่ว่าสายยังไม่ออกก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับฟู่แล้วค่อยๆพุ่งออกไปนะครับแต่ไม่ได้ฟู่นะ นี่นะครับนี่เหมาะกับงานเบาๆนะครับเหยื่อสามกรัมสี่กรัมขึ้นไปนะฮะ aldebaran เนี่ยจะให้ spool ที่ค่อนข้างใหญ่นะจุสายได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ข้างในตรงปล่อยสายของเขานะครับ นี่ ปล่อยสายของเขาตรงเนี้ยรูปล่อยสายของเขาก็คือเขาจะทำมารองรับนะ มันจะเริ่มไล่ระดับจากรู รูใหญ่ๆ แล้วก็มาออกเป็นรูเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่นะ ก็ทำให้การปล่อยสายเนี่ยไม่กระจุกตัวเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับทีวิงเหมือนกันนะครับ นี่ ก็ทำได้ดีในการตีเหยื่อเบานะครับ สปูลหมุนไปแล้วสายก็ออกทันนะ ไม่เกิดคอขวดนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับงานที่เหยื่อขึ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าน้ำหนักตัวของเขาเบา ถือตีได้สนุกตีได้ทั้งวันนะครับ เพราะน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมนี่เบามากนะครับ บวกกับคัน เวท หกสิบสอง หรือว่า แปดสิบหก ไม่ตีงานช่อนข้างทางนี่ก็ตีสนุกนะครับ นี่นะ แต่ว่าต้องระวังอย่าไปงัดต่อนะ งัดต่อต้องหาวิธีดึงออกมา อย่าใช้กำลังลอกดึงนะครับ หาไม้หาอะไรดึงสาย พี อี ออกมานะครับ เพราะว่าเขามีแกนที่ยาว แกนตรงนี้มันคดได้ง่ายนะ แกนที่ยาวยื่นออกมาตรงนี้นะครับ นี่ เพราะว่าผมเคยคดไปแล้วนะ แจ้งกันก่อนนะครับ นี่ ก็ขึ้นอยู่กับงานของแต่ละท่านนะครับ การตีไกลเนี่ย ตีไกลเนี่ยจะบอกว่า อัลฟาเนี่ยตีไกลกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่ามันใส่สายได้น้อย จะตีไปทำไมในเมื่อสายเรา พี ศูนย์จุดแปด เรามีแค่ สี่สิบ กว่าเมตรนะครับ ตีไกลไปก็ไม่ได้มีประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันใส่สายไม่ได้เยอะนะครับ นี่ ส่วน aldebaran นี่ก็ เป็นรองนิดนึงนะครับ อาจจะ ตีเหยื่อเหยื่อสามกรัม สี่กรัม อาจจะต่างกันแค่เมตร สองเมตรนะครับ ไม่มีความต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ก็แล้วแต่งบของแต่ละท่านนะครับ นี่ aldebaran ก็จะตัวใหญ่หน่อยนะ อัลฟาก็จะเข้าอุ้งมือหน่อยนะครับ เวลาประกอบกับคันนะ ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแบบไหนนะ สไตล์ไหนนะครับ ส่วนการคุมฟู่เนี่ย ของ Alpha Air คุมได้ดีกว่านะครับ นี่นะ ของ aldebaran เนี่ยเป็นเม็ดลานะครับ จะคุมได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าคุมมากก็จะตีไม่ออกนะครับ นี่นะฮะ คุมมากก็จะตีไม่ค่อยจะออก ไม่ค่อยจะไปนะ ก็คุมได้ คุมหวาน คุมได้ดี แต่ว่าตีไปไม่ดีๆเท่ากับ Alpha Air นะครับ จุสายได้เยอะกว่านะครับ เหยื่อพวกกระดี่นะครับ กระดี่หรือว่าพวกที่เป็นโลหะ เป็นสปูลเล็กๆเนี่ย ที่ถึงแม้จะน้ำหนักน้อย แต่ว่าเหยื่อพวกนี้มันจะพุ่งดีกว่าเหยื่อยางนะครับ ก็ทำได้ดีนะ นี่นะครับ จะทำได้ดีกว่าเหยื่อยาง สำหรับใครชอบตัวไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะ คราวหน้าจะมีตัวไหนมา วี เอส กันอีกก็อย่าลืมกดติดตามชมกันดูนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม